กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาสมาชิกแล้วก็ ทุกท่านนะครับ กับผม วันชัยแข่งงานเขตนะครับจะมาสรุปปัญหาเป็นปัญหาของ ผู้พิการ เกี่ยวกับการศึกษาว่ามีปัญหาอะไรบ้าง ผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับ ปัญหาการเข้าถึงการศึกษาของคนพิการเนี่ยข้อมูล อของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ มีนักเรียนผู้พิการเนี่ย สี่แสนเจ็ดพัน เศษ ข้อมูลการของสำนักสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษามีนักเรียนผู้พิการที่เข้าโรงเข้าโรงเรียนของอาชีวะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เศษ ในขณะที่คนพิการที่เข้ารับการศึกษาในสถาบันอุดมศึกษา นะครับมีทั้งหมดแค่ สามพันสี่ร้อย เศษ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ผู้ที่เข้าในการรับการศึกษาในระดับของอุดมศึกษาเนี่ยมีจำนวนที่น้อยนะครับคราวนี้คณะกรรมการเนี่ยก็ได้มีการศึกษาและก็มีข้อเสนอแนะด้วยกันทั้งหมดหกข้อ ข้อที่หนึ่ง ควรให้มีความควรให้ความสำคัญนะครับกับเด็กที่มีความพิการ ทางการเรียนรู้และออทิสติกให้มากขึ้นโดยทบทวนแบบ คัดกรองการพัฒนาการนะครับ ประเด็นที่สองรัฐบาลควรให้การสนับสนุนและให้ความสำคัญ สนับสนุนงบประมาณในการจัดพัฒนาคนพิการในด้านการศึกษาสำหรับคนพิการให้มากขึ้นเช่น การสนับสนุนงบประมาณในการฝึกอบรมอาชีพเป็นต้น ประเด็นที่สามกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงอุดมศึกษา ควรจัดโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน นักศึกษาที่เป็นคนพิการให้มากขึ้น และประเด็นที่สี่ควรสร้างเสริมความรู้ด้านการศึกษาพิเศษให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาสำหรับการดูแลของผู้ที่พิการ ประเด็นที่ห้ากระทรวงอุดมศึกษาและ กรมวิทยาศาสตร์นะครับงานวิจัยและงานนวัตกรรมควรบรรจุรายวิชาการศึกษาพิเศษไว้ในรายวิชาพื้นฐานของการเรียนคณะครุศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์ในมหาวิทยาลัยด้วย และ ประเด็นปัญหาที่หกการจัดการศึกษาของนักเรียนพิการควรให้มีความสำคัญกับการเรียนรวม และพัฒนาต่อยอดให้คนพิการสามารถ เข้าศึกษาได้ทุกแห่งนะครับ ทั้งหมดหกประการด้วยกัน ครับลำดับสุดท้ายขอเรียนเชิญท่านวราพัฒน์ไพพรรณรัตน์นะครับประธานคณะ กรรมการมาธิการกล่าวสรุปในภาพรวมต่อไปเรียนเชิญครับ